ว่าเวลามึงมันหลุดมาคนเดียวแล้วมึงวิ่งตามแล้วตอนที่มันเลยก็จะแบบสุดเลยเวลาแบบวิ่งปุ๊บแล้วแบบลงตะตุ่มเลยอย่างเงี้ยแล้วมึงกล้ากลัวกันไม่ว่ามึง
แล้วลงจากไปแล้วก็ดึงแล้วก็เวียง
พอมันล้มแต่ก็ดึงต่อแล้ววิ่ง หน้าบอยส่งให้กรรมการวิ่งแล้วก็ดับ
วันนี้ก็เต็มที่อ่ะเพราะว่าตากสินระยองไม่ใช่เล่นๆนะ
แมววิ่งยังมาด้วย
เขาจะใส่เสื้อดำลงเขาจะให้
มากับโก้มากับโก้
ใส่เสื้อดำตายเสื้อดำลงมาเรา
นี่มันอะไรไม่ได้มีอารมณ์
ไอ้ปิ้น พี่ไปเฮียร้อนชิบหาย
ไม่กลับแล้วไม่กลับแล้ว
เป็นคนย้ายเอง
โก้ มันเดินหลบคนกูด้วย
ไปสติ๊กเกอร์ไปสติ๊กเกอร์
เอาเนี่ย ความเสียใจฉันจะจ่ายเอง Why not seven ต่อไปอะไรครับแบ็คเฮดเหรอ
นี่ครับไปสติ๊กเกอร์
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์หาย เออ ไปไปไป เฮ้ยไอ้รถตู้ไม่งก็
ลงสะพานก่อนลงสะพาน
อัด อัดหน้าไปดิ เฮ้ยเป็นไรทำไมไม่ต้องอาย กูแค่เอาลง YouTube เอง เอาได้ โอ้ ทำไมมันดังจังวะ อันนี้มันแข่ง15 15ดีเหรอแต่เมื่อกี้เขาคงมาขอวอร์ม แล้วคนอื่นน่ะ
ไปเถอะ ไปเถอะ ไอเดม ต่อทำไมกูแค่เดินเฉยๆไม่มีอะไรทำ มองเท้าปะล่ะ เสื้อกางเกง
ดูรองเท้ากูได้สับ
ไหน
ไม่ต่างกัน
โอ้ไม่ต่างกันกับกูเลยนะ
กูเลือดด้วย
อ้าวโดนอะไรมาวะ
โดนเตะเหล็ก
อะไรวะ
กูเลยต้องฉีก
เหล็กอยู่เฉย
ลวดกูไม่เห็นเนี่ยลวดมันเด้งมา
บอกไปเลยก็
กูเลยต้องฉีกเหล็กออก
กูวันนี้กูขอเล่นบาสก่อนนิดนึง
เป็นไงบ้างความรู้สึกว่าตอนถึงแล้วหน่อยผม
เฉยๆอ่ะ
จากช่อง38นิ้วครับ
38 นิ้วอ่ะ
เพราะว่ากูมีอยู่20อ่ะ20 38มันคงพิการแล้วล่ะ
38นิ้วไม่ใช่นิ้วไอ้เหี้ย
อ๋อนิ้วอ่ะ
นิ้วแปลว่าข่าว
อ๋อ
นิวส์ ต้องออกเสียงต้องออกเสียงตัว S ด้วย
เร็ว
นิวส์
อะไรนะขออีกทีสำเนียงพอ
สำเนียงหันหน้ามาแล้วสำเนียง
ไหนล่ะไอ้เนี่ย
ไหนล่ะ
ฮะ
ไอ้หน้าฉี่
อันนี้เขาแข่งบอลหรือเปล่า มีแข่งบอลด้วยหรือเปล่า
อ้าวแล้วนั่งอยู่ไหนกันอ่ะ
ห่วย มึงถ่ายทำไมสัตว์
กูยังถ่าย
กลับ
มันเป็นหลักฐานมัดตัวกูเลยนะ
กลับมากลับ มีหลักฐานมาตัวโดดทุกอย่าง
ตีนกูเละตอนนี้ตีนกูเละมากเลย เจ็บด้วย
ช่างมัน
ไอ้เชี่ยนี่อยู่ไหนอ่ะ ดูมีนักแข่งดีกว่าปะ
เชียนนิวก็อยู่ในน้ำนี่ ขอบคุณที่ไม่ตบมุกกูเลย สีทองอลามเลย
เหี้ยอะไรมันไปแล้ว เหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ มันทำไมอ่ะ
ชลบุรีนี่สีขาวใช่ไหม
ท
พระเจ้าช่วย
ำไมอ่ะ
แบบห่างเหี้ยเลยห่างแบบ
66-2
เฮ้ย
ตอนนั้น
66-2แล้วใครได้66 สีขาว
ที่กูมาแล้วกูเดินไปหามึงอะรู้ป่ะเท่าไหร่52-0
เพิ่งทำแต้มได้เหรอ
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไง
ก่อนที่กูจะเดินไปหามึงอะตอนหลังที่กูเดินหามึงอะ
เบิ้ลบอล
โอ้ไม่รู้ เก็บมาเงี้ย
ใครใส่เบอร์10ใครใส่เบอร์10ใครใส่เบอร์10
น้ำอ่ะน้ำ เล่นเกมปั๊บเล่นเกมปั๊บ
ตอนแรก62-0
เอามาเล่นบ้างดิ ท่าเหมือนจะเก่งนะ
ไม่มีใครใส่เบอร์10เลยเหรอ เบอร์10อะเบอร์10
เหลือ15เอามา <laughs> วัสดุ15
ไม่รับว่ะ
ยังเอาวะ พี่คนนึงเขาชื่ออะไรอ่ะเบอร์9อ่ะ พี่เบอร์9อ่ะ
ไม่รู้จัก
เห็นยืมตัวมานี่
โดนแล้วฟาวดิจาน เออ
เป็นไรใจเย็นดิ
เย็นเกินแล้ว
ใจร้อนนะโซ่ใจร้อนเลย
ใจร้อน
พ่อครับพ่อเข้ามา
เอาออกไปเลยเอา
ตกลงว่าไอ้ฝั่งนั้นมันนำ
ทำไมเฟิร์สตูดมัน โดนเยอะ เฟิร์สตูดก้นนอน โอ้ยเหี้ย
4 วิ 5 วิสุดท้ายก็ยังลงเลย
หมดเวลา
เออ ประจำขับรถสีดำหันไปหน้าดู ดี ใจเข้าที่ต้องสีชมพู ไม่หยุดเลยตรงนี้ไม่รู้
นี่แว่นเขาเรียกว่าอะไรวะ
ผมบอกแล้วแต่เขา ตาหิวเลย
กูยิงได้ก่อนเนี่ย เออเนี่ยผมไม่อยากยิง
หิวอะไร
ขอให้อร่อยกับมื้อสุดท้าย
เปิดผับไหมครับ
เปิด
เราจะตะลุยตะวันออกกลาง
Make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight.